สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ขอแนะนำสปอนเซอร์หลักจากช่องของเรานะครับ ร้านเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ มารุช็อปนะครับ ใครที่สนใจซื้อแพ็กเกจ LINE Rangers ต่างๆ สามารถทักแฟนเพจสอบถามไปได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้ description นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ใครที่ใช้บริการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ อย่าลืมมาบอกมาจากช่องของเรานะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อนะครับ ขอเวลาทุกคนอีกสักครู่หนึ่งนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจหา ID พร้อมเล่นนะครับป้ายเหลืองหรือว่า ID ตัวสวยๆนะครับขอแนะนำร้านนะครับ Sato Shop เลยนะครับจะมีทางด้าน ID ไก่ป้ายเหลืองนะครับ ID ป้ายเหลืองสวยๆก็คือจะมีตัวเทพๆด้วยนะครับแล้วก็จะเป็น ID ป้ายเหลืองพร้อมเล่นนะครับวิธีการใช้บริการนะครับให้ทุกคนนะครับสมัคร password อีเมลก่อนนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีส่วนใครที่มีก็กรอกเข้าไปได้เลยนะครับวิธีการสมัครง่ายมากเลยนะครับเป็น part บนนะครับแล้วก็อันนี้เป็น part ล่าง อันนี้ก็คือยืนยัน part ล่างนะครับอันนี้ก็จะเป็น PIN 6 ตัวนะครับหลังจากที่ทุกคนนะครับสมัครเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดเข้าสู่ระบบไปได้เลยนะครับก็สามารถที่จะเลือกนะครับหา ID สวยๆได้เลยนะครับอย่างอันนี้นะครับ ID ป้ายเหลืองโคตรสวยนะครับก็นี่เลยนี่นะครับก็จะมีรายละเอียดบอกไว้นะครับว่าจะมีจำนวนกี่ชิ้นกี่ชิ้นราคาเท่าไหร่นะครับหลังจากที่ทุกคนนะครับเลือกอะไรเสร็จสิ้นแล้วนะครับถ้าต้องการสนใจที่จะสั่งซื้อนะครับก็ให้เติมเงินนะครับเข้าเว็บไปนะครับวิธีการเติมนะครับก็เติมได้หลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นอั่งเปานะครับหรือว่าจะโอนผ่านสลิปก็ทำได้นะครับรายละเอียดก็ตามขั้นตอนที่เขาได้สอนไว้เลยนะครับใครนะครับที่สนใจนะครับร้าน Sato Shop นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับไปเลือกซื้อกันได้เลยนะครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC ก็เกม LINE Rangers นะครับครบรอบ 10 ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต้องขออภัยทุกคนจริงๆนะครับที่เมื่อวานผมไม่ได้มาอัดคลิปไม่ได้มา stream ให้ทุกคนดูกันนะครับเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผมติดภารกิจที่มหาลัยนะครับไปงาน ดินเนอร์นะครับเกี่ยวกับบุคลิกภาพนะฮะซึ่งไปงานมานะครับแล้วก็จะถึงบ้านก็ดึกแล้วนะครับประมาณเที่ยงคืนเกือบจะตีหนึ่งแล้วนะครับมาถึงบ้านอาบน้ำอะไรเสร็จก็นอนตีหนึ่งตีสองอ่ะนะครับประมาณตีสองตีสามนะฮะก็เลย ไม่มีแรงนะฮะก็วันนี้ตื่นเช้ามาเรียบร้อยนะครับสายๆก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเกม LINE Rangers เนี่ย10 ปีเนี่ยมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละคร มีเกียร์ไหมมีแจกกบ9ดาวหรือเปล่า เรียบร้อยครับผมตาราง login แจกกบ9ดาว1ตัวครับผมกบ9ดาวแจกฟรี login 20 วัน1ตัวมาแล้วนะฮะ นี่ฮะโอ้โหมีเพลงด้วยว่ะ อันนี้จะเป็น ภารกิจ login นะฮะเป็น1 2 3 4 5อ่ะมีทั้งหมดนะฮะ40 ruby ไหม10 20 30 40นะฮะ40 ruby บวกกับตัวซากุระมิกุนะฮะโอ้เป็นร่าง ultra เลยอ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปดูเรื่อง skill ของตัวละครอีกรอบหนึ่งนะฮะ โอ้โห มีเพลง BGM นะฮะเป็นของซากุระมิกุนะฮะไม่รู้ว่าติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะ ไม่น่าติดลิขสิทธิ์นะไม่น่าติดลิขสิทธิ์นะครับเพราะว่าเราเคยเปิดไปแล้วนะครับในวิดีโอ teaser อันนี้เป็นตั๋ว10 ปี5 ชิ้น5 ใบ ตั๋วกาชา5 ใบจากเปิดเซิร์ฟ นี่ฮะ นี่ครับลำน้ำเอ็ดเวิร์ดเรือดำน้ำ โอกาสรับ ruby สูงสุดถึง700 ruby นะครับเมื่อเคลียร์ภารกิจนะฮะนี่นะเดี๋ยวเราค่อยไปดูรายละเอียดกันนะโอ้โหรับสูงสุดถึง700 ruby นะถือว่าเยอะนะ700 ruby เปิดตัวกาชาฉลอง10 ปีการันตีเรนเจอร์ธาตุแสงและมืด เฮ้ย มันเอาตั๋ว10 ปีไปเปิดตัวแสงมืดได้ด้วยเหรอวะเนี่ย เดี๋ยวไปดูนะฮะอันนี้จะเป็น collabo ซากุระนี่ครับเนื้อหาใหม่แล้วก็อันนี้เป็นแสงมืดนาฬิกาปู่เบาร็อกเนาะเราหากันอยู่แล้วอันนี้เดี๋ยวแพ็กเกจเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับสำหรับเรื่องแพ็กเกจมี ruby 2 เท่าอีกด้วยอะไรวะเต็มไปหมดเลยนะ <laughs> อ่ะโอเคเขาวงกตนะฮะ โบนัส login ฉลองครบรอบ10 ปี100 ruby โอ้โห100 ruby 10 ปีมาแล้ว30 ใบเทศกาลโอ้เอาไป30โอ้โห ฉลองซากุระมิกุมอบมาเรียบร้อยครับผมโอ้โหเยอะจริงๆนี่เอ้ยมีเกียร์ด้วยโอ้โหป้อมเจสสิก้า โอเคอันนี้ตัวละครใหม่อ่ะผมแอบดูในประกาศและตัวละครแสงมืดเป็นแซลลี่ <laughs> หวยไปออกที่แซลลี่เฉยเลยตอนแรกผมคิดว่าเป็นตัวบาวนะแต่ผมก็คาดไว้ประมาณนั้นนะฮะและอีเวนต์ดาวตกกลับมาให้เราสะสมค้อนอีกแล้วใช่ไหม แล้วมีกระดานหมุนมาอีกโอ้โห มีอีเวนต์ดาวตกแล้วก็มีไอรูเล็ตอะกระดานหมุนอะโอ้โหตายแล้วนะฮะเยอะจริงๆอันนี้เป็นโหมดใหม่นะผมยังไม่ได้ลองเล่นเลยว่ายากง่ายขนาดไหนนะสำหรับโหมดใหม่เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนี่ครับมีด่านเยอะแยะไปหมดเลย นะ อันนี้ให้เราเก็บอะไรเดี๋ยวผมขอไปทำความเข้าใจกับโหมดนี้ก่อนนะฮะว่าทำอะไรยังไงนั่นเองนะฮะมีทางด้าน reset ด้วยนะครับแต่เรายังไม่ได้เดินไปไหนไม่ต้อง reset นะอันนี้ก็จะเป็นพวกกล่องของขวัญมะเนี่ยหีบโบราณวัตถุเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ ค่อยว่ากันมีอันดับด้วยน่าจะมีการแจกของรางวัล นี่ตัวละครนะครับมีซากุระมิกุได้ buff ตัวบราวแต่ผมว่าแล้วบราวโคนี่แซลลี่มานะครับไม่มีตัวซ่อนอะไรทางนั้นนะฮะ เปิดกล่องไอ้นี่ก่อนนะฮะ NFT นอนไอเอ็ดเวิร์ดแสงโอ้โหไม่ออกว่ะโคตรเท่เลยว่ะทุกคนอ่ะมาเดี๋ยวเราไปดูทางด้าน skill ตัวละครกันก่อนนะฮะเฮ้ยโอ้โหรูเล็ตว่ะ ผมพลาดไปวันหนึ่งว่ะภารกิจเป็นไรไหมเนี่ย <laughs> โอ้โหแจกซากุระมิกุยับยับเลยอ่ะเหมือนเป็นตัวแทนของเจสสิก้าไอตัวเจสอ่ะ อ่ะมา โอเค เดี๋ยวเรา ไปดูทางด้าน skill ตัวละครกันหน่อยดีกว่า skill ตัวละครว่าแต่ละตัวเนี่ยมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับสำหรับครบรอบ 10 ปีในครั้งนี้นะฮะก็ถือว่ายิ่งใหญ่จริงๆนะครับมาดูทางด้านเอ็ดเวิร์ดแสงก่อนว่า skill เป็นไงอ่ะเป็นทางด้านตัดแร่นะครับส่วนความสามารถไม่ใช่ร่างโคลนเนาะเป็นลดความเสียหายของขีปนาวุธนะครับก็คือเราจะรับไอ้ขีปนาวุธเนี่ยเบาลงนั่นเองแต่ก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ความสามารถ9ดาวก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะเครื่องสุดท้ายน่าสนใจอยู่นะครับอ่ะ skill ยกเลิกอมตะ สร้างความเสียหาย400 10 วิห้ามใช้ทักษะ10 วินี่ไงผมบอกเลยว่าเริ่มจะเหลือ10 วินะ10 15 วิ เฉยๆว่ะ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะคืออาจจะเป็นตัวละครนี้ไกลนะ damage ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะเดี๋ยวต้องลองใช้จริงดูนะครับว่าพิษจะขนาดไหน ก็ 4,000 นะครับถ้าครบ10 วิแต่ถ้าเกิดเป็น damage ทีเดียวแบบ4 4 3,000 นะครับแล้วเป็นพิษอีก 400% สัก5 วิ 7 วิแบบนี้ก็จะดีนะครับจะดีจะได้ damage แรงแล้วก็พร้อมพิษอันนี้พิษอย่างเดียวเลย อ่ะก็เดี๋ยวต้องใครมีก็ต้องดูการใช้งานของแต่ละคนนะฮะเดี๋ยวมาดูทางด้านตัวซากุระมิกุกันหน่อยนะครับโอ้โหร่าง9ดาวแร่น้อยมากนะครับแร่ 1,100 อ่ะเดี๋ยวมาดู skill ก่อน บรรเลงทำนองใบไม้ผลิบรรยากาศนะฮะนี่เป็นชื่อ สร้าง barrier 4นะครับเพิ่มแม่นยำ30เพิ่มใช้ทักษะเป็นตัวผมว่าเป็นตัว buff ได้นะเพราะเป็นตัวแจกฟรีอ่ะยกเลิกอมตะเปลี่ยนสภาพฝั่งศัตรู เฮ้ย เอ้ยใช่เหรอตัวเสกเหรอ damage พร้อมเสกเหรอ เดี๋ยวลองดูนะตัวแจกฟรี damage พร้อมเสกและมีเพิ่มแม่นยำให้ตัวเองด้วยนะเนี่ย ต้องรอดูแล้วนะครับร่างโคลนความสามารถ9ดาวก็ เฮือกสุดท้ายน่าสนใจอยู่ นะฮะ โอเคน่าสนใจนะไอ้ตรงเปลี่ยนสภาพอ่ะมันจะทรงกับไอ้นี่หรือเปล่าคล้ายๆไอ้ตัวอะไรวะไอ้เจมมืดอ่ะที่มันเสกเปลี่ยนอันนั้นป่ะเดี๋ยวค่อยมารีวิวกันอีกทีนึงนะเดี๋ยวมาดูซูเปอร์ไอดอลหน่อยนะครับไอตัวแสงมืด นะ แซลลี่ซูเปอร์ไอดอลนะครับ skill ยกเลิกอมตะ 4.5 วินาทีทำไมถึงเป็น 4.5 วะไม่เอา 4 วิตรงๆมาเลยอ่ะ 5 วิไปเลยเอาอันนี้อาจจะเป็นการคำนวณของเขานะครับขัดขวางการฟื้นฟูต่อเนื่องสร้างความเสียหาย 3,100 สร้าง barrier เพิ่มอัตราหลบทักษะฟื้นฟู พลังชีวิตในพื้นที่เอ้ยมันเป็นตัว damage คล้ายๆไอ้เจสเลยอะ <laughs> คล้ายๆเจสอะเจสอะมีฟื้นฟูนะครับมี barrier เพิ่มหลบทักษะอีกนะฮะ เนี่ยแล้วก็เป็น damage 1 skill ไม่มอบแร่ธาตุให้ฝ่ายตรงข้ามแร่เยอะปะวะก็ไม่เยอะนะ ช่วงชิงโอ้โหเฮ้ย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 9ดาวหยุด5วินาทีเว้ย เอา9ดาวหยุด5วินาทีออกเป็นว่องไวนะฮะไม่ได้ออกเป็นไหวพริบ เป็นแสงว่องไวนะเป็นตัวป่วนผมได้อยู่นะถ้าเป็นตัวป่วนเนี่ยเอาหยุด5วินาทีความสามารถ9ดาวน่าเปิดหานะมาเล่น combo หยุด5วินาทีนะครับใครทำทีมเดี๋ยวมาดูทางด้านโคนี่กันบ้าง โคนี่เป็นซูเปอร์ไอดอลไม้โอ้โหเป็นทัดไม้ว่ะนี่ไง เดี๋ยวมาดูกันว่า อันนี้เป็นหัวใจยะเยือกหัวใจยะเยือกก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับเพราะว่าเอาไว้เล่นในจุติอะในโหมดปกติเราไม่ค่อยได้เล่นแต่ร่างคนใช้ได้ความสามารถ9ดาวก็ อันนี้ก็ได้นะครับเครื่องสุดท้ายก็ได้นะฮะคือแร่ธาตุไม่ค่อยเยอะเลยนะรอบนี้นะ ไม่เยอะนะฮะ เฮ้ยบาวไม้ว่ะโอ้โหไม้2นี่ไงไม้เริ่มมาแล้ว <laughs> ผมว่าแล้วน่าจะเป็นไม้อันนี้เป็นสายพลังนะฮะ damage ห้ามใช้ทักษะนะครับ damage ใบลดหลบ เฮ้ยตัวบาวดีว่ะ เพิ่มหลบความเร็วเฮ้ยตัวบาวดีนะครับตัวบาวดีตัวเนี่ยเฮือกสุดท้ายคุ้มนะตัวบาวอ่ะ ผมมองว่าตัวบาวเนี่ยน่าหานะครับแล้วก็ไอตัวนี้แหละนะครับซูเปอร์ไอดอลน่าหานะฮะ น่าหาน่าหาเดี๋ยวไปดูทางด้านเกียร์กันบ้างว่าเกียร์มีอะไรกันบ้างนะฮะ นี่ฮะ buff มานี่เปิดได้เลยนะเนี่ย2ตัวนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูเกียร์มา3ชิ้นเกียร์10ปี เป็นแหวนนะครับหลบต้านลดแร่ ยกเลิกอันนี้ก็ถือว่าดีนะ skill พัดนะครับเพิ่ม ทางด้านระยะเวลาในการลดระยะอมตะไปอีกนะฮะก็ถือว่าทำให้ เขาสร้างอมตะได้ช้าลงนะฮะ ไมโครโฟน10ปีพลังชีวิต โดนแน่นอนระยะโจมไม่มีโจมตีรวมเหรอวะ <laughs> ไม่มีโจมตีรวมนะอันนี้เป็นพลังชีวิตอันนี้เหมาะกับสายพลังนะ สายพลังเลยนะครับจะคล้ายๆกับทางด้านธนู ธนูคริสต์มาสอะคล้ายๆกันแต่อันนี้จะเป็นธนูคริสต์มาสที่มี skill พัด อันนี้เป็นเฮ้ยห้ามใช้ทักษะวะเอาไปเล่นกับพวกไอตัวใบอะ ไอพวกยมทูตอะที่มันใบอะเนาะ เดินอันนี้ใส่ยมทูตได้นะเนี่ยใครมีอะเปิดได้ใส่ยมทูตนะ ส่วนหมวก พลังชีวิตต้าน ลดแร่อะเป็นออฟที่ดีอะคือหลักๆเนี่ย3ชิ้นเนี่ยดีสุดผมว่ามันเป็นออฟที่ดีอ่ะดีที่สุดนะฮะแต่ไมโครโฟนมันเหมือนมาทางแทงมากกว่านะพลังชีวิตนะฮะไม่มีพวกโจมตีเท่าไหร่นะอันนี้มันเป็นชุดใช่ไหมช่องกลางอันนี้มันต้องมีพลังชีวิตอยู่แล้วส่วนช่องแรกมันน่าโจมตีรวมจะดีแต่ไม่เป็นไรออกอันนี้ก็เอาไปใส่ให้พวกตัวใบที่ไม่มี damage ก็จะคุ้มนะฮะก็ประมาณนั้นนะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวผมขอรับตัวรับรูบี้รับตัวกาชาก่อน ขอรับกันสักนิดนึงนะฮะ เฮ้ยผมมี5ใบกว่าจะเปิดได้ปะวะไอ้แซลลี่ตัวใหม่เนี่ย <laughs> เปิดได้หรือเปล่า มา แซลลี่ตัวใหม่แต่โอ้โหมาก็ไม่มีกบปั้นวะ ไม่ มาวะอ่ะไม่เป็นไรนะฮะไม่ออกนะฮะเดี๋ยวมาดูทางด้านไอ้ตั๋วกาชา10 ปีกันบ้างนะฮะ นี่เหรอมันเปิดได้ไม่จำกัดเหรอ ฉลอง10 ปีกาชาชนิดพลังมีชนิดพลังด้วยตัวที่เด่นที่สุดคือบราวมายากลอยู่ในตู้โอ้โห อันนี้คือ6+1อ๋อเขาปรับใหม่แล้วคือเราเปิดอ่ะมันเปิดทีละใบมันดูไอ้เนี่ยเนาะแต่เขาปรับใหม่ก็คือเหมือนเป็นคล้ายๆตั๋วกาชาเลยอ่ะ <laughs> เนี่ยไอ้ที่เปิดทีละ5ใบได้1อ่ะคล้ายๆตั๋วกาชาเป็นไอ้นี่เลยเปิดได้ไอ้นี่นะครับ เฮ้ยเนี่ยผมอยากอ๋อ โอเคอันนี้ที่เขาบอกว่ารวมเนี่ยทางด้านแสงมืดเนี่ยคือเปิดได้ครั้งเดียว เปิดได้ครั้งเดียวนะครับเนี่ยเขาเขียนว่าสุ่ม1ครั้งนะน่าจะครั้งเดียวต่อ1 ID นะเพราะว่าไม่น่าจะเปิดได้เยอะถ้าเปิดได้เยอะคนน่าจะว้าวกันจัดอ่ะ อันนี้เป็นคะแนนกบนะฮะเดี๋ยวมาเปิดกันดีกว่าเนี่ยถึงมาลุ้นกันดีกว่าเนาะว่า ID เนี่ยแหละ ID ป้ายเหลืองนะฮะจะได้อะไรนะครับมีอยู่65ใบแล้ว ถึงว่าทำไมก็ถึงแจกนะครับทางด้านตั๋ว10ปีเยอะเพราะว่าเขาปรับตั๋ว10ปีเนี่ยให้มันใช้ในการสุ่ม5ใบต่อ1ครั้งก็เลยต้องแจกเยอะนะฮะก็ว่าอยู่ทำไมแจกเยอะจังเอาไปผมจะได้ตัวอะไรนะครับทางด้านแสงมืด1ครั้งขอเป็นนาฬิกาปู่นะฮะดาวินชีไอ้ไม่ใช่ดาวินชีไอตัวบราวร็อกนาฬิกาปู่โอ้โหบราวเทสึโคโยมิ ตัวเก่ามากเลยครับผมนะก็เป็นตัวเก่าแหละผมว่าน่าจะรวมแสงมืดในนี้แหละ ได้บาวโยมิโอ้โหอ่ะเดี๋ยวผมว่าผมเก็บเปิด30ใบจะคุ้มกว่าเนาะเพราะมันมี6+1ถ้าเราคำนวณจริงๆเนี่ยมันก็ได้ฟรีมา1ตัวใช่ไหมเพราะว่า5ใบคือ1ครั้ง6ใบก็6 5 30ก็6บวก1ก็คือได้ฟรีมาอีก1ตัวเปิด30ใบคุ้มกว่านั่นเองนะครับอ่ะมาดูทางด้านภารกิจกันสักนิดหน่อยอันนี้ก็เป็นภารกิจรับเหรียญอ่ะพวกค้อนพวกอะไรพวกนี้นะครับอย่าลืมมาทำกันนะผมพลาดไปวันหนึ่งนะฮะพลาดไป1วันเสียดายเหมือนกันนี่ไง ได้รับบาวครบรอบ10ปีเนี่ยฮะ1อัน5บี้นะครับอันนี้ก็คือเหมือนที่เราแจก ไอ้นี่ป่ะเนี่ยไอเก็บบาวไอเนี่ยบาวสีเหลืองอ่ะ ก็นี่ครับเป็นรูบี้ที่เขาบอกว่าแจกสูงสุดรวมๆกันถึง20เฮ้ยเคลียร์ special ผมพลาดปะเนี่ย อ๋ออันนี้มันไม่ได้วันหนึ่งอ๋อมันอยู่แค่ อ๋อมันอยู่เป็นเดือนผมตกใจนึกว่ารีเป็นวันนะฮะแล้วก็มีโอ้โหนี่ไงรูบี้ยิบย่อยนะฮะ อันนี้เป็นเกี่ยวกับ quest ลีโอนาโซนะครับเผื่อใครอยากเอาไปแลกกบม่วงนะฮะ อ่ะ นี่ฮะภารกิจสุ่ม อะไรพวกนี้ก็ยังอยู่นะครับ อ่ะ นี่ เฮ้ยกบ9ดาว2ตัวว่ะนี่ครับ เก็บบราวครบ23ตัว ได้บราวไอ้ได้กบเก็บบราวนะครับสีทองครบ23ตัวได้กบ9ดาวอีก1นะฮะแล้วก็จะเป็นตาราง login อีก1กบ9ดาว2ตัวโอ้โหเกมแจกกบ9ดาว2ตัวนะฮะ10ปีถือว่าเต็มอิ่มแล้วนะครับสำหรับ10ปีนี้นะฮะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตที่เข้ามานะฮะถือว่าเยอะนะครับต้อง ไล่ๆกันไปมันเต็มไปหมดเลยนะฮะแต่ก็มีประมาณนี้แหละคร่าวๆนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับสนุกกับ10ปีนะครับเดี๋ยวขอดูว่า stage ขนนกโอ้โหมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วขนนกนะครับพร้อมกับ drop ตัว ซากุระมิโกะผมพลาดว่ะลืมฟาร์มขนนกนะฮะแล้วก็เดี๋ยวรอลุ้นห้องสมุดไอ้พวก ห้องสมุด7วันเดี๋ยวรอลุ้นกันอีกนะฮะเยอะมากจริงๆนะฮะขอลาไปก่อนนะครับคลิปนี้นะบ๊ายบายครับสวัสดีครับ